DELTA โชว์ของอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าเดิมอีกแล้วล่ะคะก่อนที่เราจะลงลึกลงเอยลงไปที่เรื่องราวของ DELTA ให้เราเห็นภาพรวมกันก่อนเลยนะคะตลาดหุ้นไทยได้มีการเพลิดเพลินกับการทะยานขึ้นของดัชนีในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาและมันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่หุ้นในตลาดหลากหลายกลุ่มได้รับแรงซื้อมากมายจากแบงก์ถึงไฟแนนซ์และสื่อสารทำให้หุ้นบางตัวทะยานขึ้นอย่างโดดเด่นทั้งนี้หุ้น DELTA ก็ไม่ได้พลาดเสียทีหนึ่งแต่ถึงจะมีการทะยานขึ้นอย่างน่ายินดีแต่เรื่องราวของ DELTA ก็ทำให้อีฉันรู้สึก ไม่สบายใจอย่างแรงด้วยนะคะ เมื่อตลาดหุ้นไทยขึ้นจากระดับ 1,275 จุดมายืนอยู่ที่ 1,340 จุดหรือปรับตัวขึ้นมากถึง 65 จุดและหุ้น DELTA ก็ได้ขยับตัวจาก 168 บาทมายืนอยู่ที่ 225 บาทหรือปรับตัวขึ้น 57 บาททำให้มีผลต่อดัชนีประมาณ 57 จุดซึ่งคิดเป็น87%แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจและน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นการที่ดัชนีขึ้นมายืนปิดในระดับ 1,323.52 จุดบวกไป 9.61 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายที่สูงถึง 5.33 หมื่นล้านบาท ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่นี่เป็นเรื่องที่ยากต่อการอธิบายเหลือเกินเพราะมีความคิดเห็นที่หลากหลายมากมายมีกองทุนหัวดำอย่างไต้หวันเป็นเจ้ามือเล่หุ้นแบบสุดซอยมีเรื่องกำไรโตต่อเนื่องจากการขยายกำลังผลิตและมีกระแสหุ้นเทคโนโลยีที่ทั่วโลกให้ value ค่อนข้างมาก ยังมีคำพูดว่า DELTA เป็นหุ้นเพียงตัวเดียวของตลาดหุ้นไทยที่เป็นธุรกิจโลกใหม่แบบนี้ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่รับฟังได้และมีเหตุผลรองรับอยู่ด้วย แต่ถ้าเราไปพิจารณาข้อเท็จอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นว่าหุ้น DELTA มีการเทรดอยู่บน PE 140 เท่าซึ่งเป็นระดับที่ Overreact เหลือเกินยังมีประเด็นออกหุ้นกู้แปลงสภาพที่มีมูลค่าสูงถึง 1.70 หมื่นล้านบาทในช่วงต้นปี 68 และจะครบกำหนดไถ่ถอนปี 73 ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นกันนะ เรื่องราวของ DELTA ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเกมที่วัดใจนักเล่นอย่างไม่ต้องสงสัยขนาดตัว ฉันยังรู้สึกเสียววาบทุกครั้งที่เห็นหุ้นตัวนี้ทะยานขึ้นอย่างร้อนแรงกลัวว่าฟองสบู่จะแตกแบบไม่ทันตั้งตัวโมนิก้าจึงต้องเฝ้าสังเกตการห่างๆแบบห่วงๆน่าจะดีที่สุดเพราะเกมนี้มันฉีกกฎลงทุนทุกอย่างหมดเกลี้ยงและยังเป็นเวทีของก๊วนไต้หวันที่โชว์ของสุดซอยอีกด้วยนะ ส่วนรายที่โมนิก้าเริ่มรู้สึกกังวลไม่แพ้กันก็คือ PTT หลังจากราคาหุ้นเริ่มออกอาการยืนไม่ไหวพร้อมกับมีประเด็นกำไรลดพูดกันเนืองๆทำให้อีฉันมองว่าหุ้น PTT จะยืนปิดที่ระดับ 111 บาทลบไป 0.50 บาทหรือลงไป 0.45% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 988 ล้านบาท ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ต้องคิดมากหน่อยเพราะโมเมนตัมของหุ้นออกไปในโทนภูเขา3ลูกที่มีลักษณะย่อต่ำลงซึ่งในทางเทคนิคมีลุ้นแค่เด้งสั้นๆเท่านั้น แม้ว่าหุ้นตัวท็อปของตลาดอย่าง CPALL ก็ยังถูกนักลงทุนสถาบันเทกระจาดเอาดื้อๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ประเมินว่าไตรมาส 4 จะเป็นช่วงโกยกำไรแต่วันนี้กลับลงมานอนแน่นิ่งอยู่ที่ระดับ 46.75 บาทลบไป 1.50 บาทหรือลงไป 3.10% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 1.86 พันล้านบาททำให้อีฉันเกิดอาการลังเลว่าหลังจากนี้จะเอา story ไหนมาช่วยดันราคาหุ้นล่ะจ๊ะ เรื่องราวของ DELTA ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพิจารณามากมายถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากต่อการอธิบายแต่เราไม่ควรพลาดการพิจารณาข้อเท็จอีกด้านหนึ่งเพื่อประเมินการขึ้นของหุ้น make sense ขนาดไหนทำให้เราเกิดความสงสัยว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นไทยอีกบ้างล่ะจ๊ะ โมนิก้าและทีมงาน